อะไรกันเนี่ยฮะ นี่มาลา
หม่อมทำอะไรนะเจ้าคะ
ชาละวันเสกาขวางกันมีให้รักอย่าลันขอลอง
แล้วหม่อมเอาเมียที่ไหนมา
มนุษย์นางนี้เมียพี่นะน้อง
ไม่ยอมอ่ะ
เจ้าอย่าบอกพ้อง สับเท้า
เขาคิด
เป็นไงหรือเปล่า
คงขีคนที่ขา เขาจะเข็นข้า แยกเขี้ยวไม่เลือนทางขา มีตาเขียว
ช่วยกันนะ
น้องแสงว่าเสียวกระเซ้า
เมียจ๋าอย่ากลัว
เห็นไหมนะ
ทูลหัวอย่าแกล้ง
บอก
ไม่ทำไม
ไม่ยอมอ่ะทำไมบอกไปเอาใจเขาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็นี่เมียพี่
เอาแล้วที่ยืนอยู่นี่ไม่ใช่เมียเหรอเจ้าคะ
ก็เมียเหมือนกันนั่นแหละแต่เจ้าเนี่ยหยุดโวยวายก่อนได้ไหมฟังพี่ก่อน เมียจ๋าอย่ากลัว ทูลหัวอย่าแกล้งคืนใคร หลงเหลงเหลวไหล มาทำส่งเสียง มาเทียงใส่ จะตบเสียให้ติดเสา
ได้ยินกับหูแต่ฟังดูโมโห เห็นผัวมีโอ หญิงอื่น
อันนี้ก็เมียพี่จ้ะ
ของไม่เร่าร่ายืนทำหน้าระเดือนจึงไม่กลับมากลืนของเก่า
นี่ก็เมียพี่เหมือนกัน
สะกิดน้องตนเดียวโดนตก
นี่ เป็นยังไงจ๊ะเนี่ย
น้องรัก
ฮะ
ผัวก็ไม่มีเมียใหม่ พี่ก็เชื่อช้าไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวหนูก็กั้นใจตายจริงหรอก
ไม่ต้องทะเลาะกันสามคนพี่ไหวอยู่แล้ว
ไหวอะไร
พี่แบ่งความรักให้เท่ากัน
เร็วกว่านี้หน่อย
โมโหอยู่นะเจ้าคะ
แหม ใจเย็นๆนะ
มีเมียใหม่แบบนี้
อุ้ยน้อง
น้องก็ทุกข์ใจแย่เลย
อย่าโมโหเลยพี่ขอร้องเดี๋ยวจะเหนื่อยนะ ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
แม่สองเมียนะไม่เท่าไหร่ไอ้คนกลางเนี่ยเยอะสุดเลย
ใช่ใช่เจ้าชู้น่ะตัวต้นเรื่องเลยเนี่ยตัวต้นเรื่อง
ออกแนวชื่นชอบอ่ะ
ในเรื่อง
ชอบเรื่องนี้มากอ่ะลักษณะ
ที่ไม่ใช่แบตเดี๋ยวตบนะ
เอา
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
สะกิด น้องตนเดียวโดนตบ สองเรา ควรหลบ อย่าเลิน
เอาหน่อยลูก
อย่าไป ต่อว่า พี่ชาละวัน
พูดดีมาก
เดี๋ยวหลบ ไม่ทัน มือเท้า
ขอให้มีแล้ว
เชิญพัสดา ตอบมาประเดี๋ยวไหนว่าไปเที่ยวนอกคำ อบพามนุษย์หามุดลงนั้นเอามาขยำเขย่าเย็นก็เขย่าเช้าก็ขยำ ทำไม
เจ้าจงหยุดพำพูดพัว
ยังไม่จริงนะเจ้าคะ
ถ้ายังเห็นพี่ นี้เป็นผัว เจ้าจงหยุดมัวด่าเมา จะมีคู่เคียมีเมียกี่คน
หมอ
น้องอย่าปากซน ด่าใส่ นิ่งเถิดนะจ๊ะ ผัวจะเห็นใจ ผัวก็ไม่ได้ทิ้งเจ้า
ไม่ยอม
จะเก่าจะไม่รับไว้เป็นเมียไม่คิดจะเคลียร์ทิ้งขว้างอยู่ร่วมสบาย เข้าใจกันบ้าง ประชดโชงชางจะเฉา เข้าใจไหม
ดูเหรอ
อยู่เฉยๆ เดี๋ยวอีก2 วันพี่มาหา
แหม หมอมไม่ยอมแล้วเจ้าค่ะหมอมกลับมาก่อนหมอมเจ้าค่ะ หมอมมา
วิมาลา ไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของใหม่ต้องมี ของดีเสมอ เขาจึงได้เผลอกระยิม ของเก่าหนืดเนอะ มันคลาสนิม เขาเบื่อจะยิ้ม ยอกเย้า ขอให้ ขึ้นชื่อ ว่าคือผู้ชายสันดานเหลือร้ายปากหลอนเปลี่ยนคู่ ไม่ขาดไม่ว่าสัตว์หรือคนลวงตัวเสียตนเพื่อเต่า
น้องจงทำใจ ให้ได้เถิดเจ้า อย่าเก็บ ความเศร้า มาใส่ พาน้องเข้าห้องอย่าร้องไห้
หม่อมจ๋า
เขาทิ้ง เราไป ก็เปล่า มนุษย์หรือสัตว์มักบสี ชอบเป็นแบบนี้ ทั้งนั้น มากเมีย มากผัว หัวพัน น้องอยากงงงัน งอยเหงา
เจ้าค่ะ
หัวผิดกลางพลอยก็ปล่อยสักพัก ถ้ามัว คิดมากมองมน อย่าบ่นงำงำ อย่าทำชะงน อย่าทำเหมือนคนงี่เง่า น้ำเที่ยวอย่าขวาง น้องนางอย่าขืน จงคมสะอื้นทนเอา
ก็จะร่ำไห้เมื่อชาละวันนะครับได้เมียมนุษย์เข้ามาแล้วก็รักแล้วก็หลงใหลกับเมียมนุษย์ หาก็ดีแล้ว ฉันจะปล้ำเธอ เป็นเมียของฉันป้านี่ไง
เสร็จแน่
หนึ่ง30 ชามมันอยู่ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวอะ ชามเท่าไหร่แล้ว 1,500 แล้ว 23 6 6 9 ยอด
เย็น คนก็กินมื้อเย็น